ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถเท่ๆเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะออกรถกับพลอยจบเพียง 999 บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆคะถ้าสนใจรถและอยากเป็นเจ้าของนะคะ อยู่ไกลก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ รถสวยๆจัดส่งนะคะ ฟรีให้ถึงบ้านเลย และคันนี้นะคะเป็น Honda Civic 1.8 FC นะคะ รถตัวท็อป EL เลยนะ คันนี้เป็นรถปี 2016 ที่ไมล์วิ่งไปแค่แสนนิดเดียวนะคะ ได้สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ กับราคาพิเศษเพียง 529,000 บาทนะคะ เพื่อนๆ ก็จะผ่อนเบาๆ อยู่ที่ไม่เกินหมื่นเนาะที่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เอาล่ะนะคะ คันนี้ก็ได้รถสีขาวมุก เครื่องยนต์ 1.8 iVTEC นะคะ เบนซิน ได้กระจังหน้าโครเมียมเท่ๆ ไฟหน้า Daylight Projector นะคะ ตัดหมอกให้ครบชุดแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ ได้ล้อเดิมนะคะ เป็นล้ออัลลอยสวยๆ พร้อมยางคุณภาพดีๆ จัดไว้ให้แล้ว 1 ชุดนะคะ เป็นยางปีใหม่ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกแบบนี้นะคะ นี่นะคะให้ดูกันนะคะ มือจับนะคะเขาก็จะเป็นมือจับนะคะที่เหมือนครอบลายแบบ Kevlar มาให้แล้วเนาะกันสาดมีให้ครบนะคะ นี่คือ Civic FC 1.8 EL นะคะ เดี๋ยวเข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวพลอยจะทำสปาขัดเคลือบสีนะคะ ให้สวยนะคะ สวยชเวงชวับให้เลย โอเคไหมคะสำหรับคันนี้นะคะมีกล้องหลังให้ด้วยนะ ด้านหลังค่ะเดี๋ยวแตะปุ่มยางใต้ H นะคะ ดันขึ้นไปนี่เลยค่ะ เพื่อนๆคะพื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ได้กว้างๆเลยยางอะไหล่แม่แรงใส่ไว้ให้ครบชุดแล้วนะคะ รถที่ไม่เคยชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะน็อตจะเดิมๆตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คจะเดิมแบบนี้เลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับภายในที่นั่งของผู้โดยสารกันเลยดีกว่านะคะนี่ผู้โดยสารเชิญค่ะนะคะคันนี้ก็ได้บรรยากาศภายในทรงสปอร์ตนะคะเป็นเอกลักษณ์ของ Civic เลย นี่จะให้ดูกันนะคะ บรรยากาศภายในก็จะเป็นโทนสีดำได้เบาะหนังสีดำที่พักแขนมีมาให้ เพดานจะเป็นสีเบจแบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ แอร์เย็นฉ่ำมากๆ ไปขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้ทุกคนค่ะให้ดูกัน นี่นะคะ ได้ชุดเบาะหนังชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้มาให้เลยนะจ๊ะ มีเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ใช้งานง่ายๆ แบบนี้เลยปรับได้ 8 ทิศทาง โอเค มาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ นี่รถปี 16 ทุกคนคะ คือสภาพยังสวยกริบขนาดนี้เลยนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าได้ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีกุญแจ Smart Keyless นะคะ มาให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ได้พวงมาลัย Multi Function Cruise Control นะคะ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะ speaker ได้ และคันนี้นะคะให้ดูว่าเป็นรถที่ไมล์น้อยวิ่งไปแค่แสนนิดๆไมล์แท้ๆนะคะ เดี๋ยวพลอยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะ นี่ค่ะ ได้กล้องหน้านะคะ Memory บันทึกไว้ให้ ได้จอตรงกลางที่เป็นจอทัชสกรีนสามารถปรับแอร์ได้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะ มาดูกล้องหลังกันสักหน่อยนะว่าคมชัดไหม นี่กล้องมองหลังคมชัดค่ะ พร้อมเลนส์นำสายตาแบบนี้เพื่อนๆถอยรถกันได้ สบายๆเลยนะคะ เอาล่ะถัดลงมานะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ตรงนี้เลยเพื่อนๆค่ะ ได้เบรกมือเบรกโฮนะคะ ไว้ให้แล้วหรือจะขับแบบ Econ นะคะ Econ Mode ด้วยก็ได้ นี่ค่ะ book service ติดรถมาให้ภาษีพรบพลอยก็ต่อให้นะคะ ทุกคันจะมีภาษีพรบติดรถไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ออกรถจบในแพ็กเกจ 999 บาทได้เลยนะคะ ก็จะได้ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบขัดเคลือบสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ใด ๆ ให้หมดแล้วนะคะ และคันนี้ก็เป็น Honda Civic FC 1.8 EL นะคะ ได้รถปี 2016 ที่ราคาดีมากที่ 529,000 บาทเท่านั้น 529 ทุกคนนะคะผ่อนสบายๆ เดี๋ยวพลอยลงรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบและสนใจคันนี้นี่ผ่อนไม่เกินหมื่นนะ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ออกรถ 9999 คือจบทุกอย่างนะคะ ส่งให้ฟรีถึงบ้านด้วย ชอบคันนี้สนใจ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ